กระเบนดึกดำบรรพ์มีหางยาวคล้ายแส้พร้อมพิษโคนหางเป็นอาวุธและไอ้ตรงแบบไอ้ตรงเนี้ยของมันอะไอ้สองข้างเนี้ยมันคือตาปะ
โอ้ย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 
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยบังเอิญไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อปลากระเบนได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมของปลากระเบนที่มาจาก dark web จะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อปลากระเบนจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยนี่เราเข้ามาในเว็บไซต์ dark web แล้วและเราอยู่ในประเภทของปลากระเบนก่อนที่เราจะไปเลือกดูเนี่ยเราไปอ่านข้อมูลก่อนดีกว่า
อืม
พวกมันเหล่านี้คือปลากระดูกอ่อนที่น่ากลัวที่สุดเพราะพวกมันมีพิษที่แอบซ่อนอยู่ตรงบริเวณโคนหางโอ้โหมีพิษตรงโคนหางว่ะงั้นเราไปดูดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างมีกระเบนปลาเลื่อยราคา สองหมื่นห้าพัน ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบเลื่อยเนาะ โอ้โหตัวที่สองกระเบนท้องน้ำราคาสามหมื่นเนี่ยนะกระเบนท้องน้ำทำไมมีแต่ตัวแพงๆเลยวะกระเบนอะ
อืม ก็แพงไง
ตัวที่สามกระเบนดึกดำบรรพ์ราคาหมื่นห้า ตัวนี้ก็เหมือนแบบกูจะเคยเห็นนะตัวเนี้ย
อืม
ตัวสุดท้ายกระเบนราหู ราคาแสนหนึ่งฮะ แสนหนึ่งเลยเหรอ
อืม
โอ้โห แพงเกินแต่ว่าดูตัวน่าจะแบบใหญ่อะใหญ่พอสมควรอะมึงว่าเราเอากระเบนปลาเลื่อยไหมตัวเนี้ยแบบกูอยากเห็นว่ะสองหมื่นห้าไม่แพงด้วย
อืมจะเอาจริงเหรอก็เป็นดึกดำบรรพ์ดีกว่า
กระเบนตัวเนี้ยนะกูว่าเหมือนกูเคยเห็นอยู่ตัวเนี้ยไม่หายากเท่าตัวนี้หรอก
อืม แต่กูอยากได้ตัวนั้น
ตัวเนี้ยนะหมื่นห้าหรอแต่ราคามันก็ถูกด้วย
อืม
งั้นจะเอาจริงเหรอตัวเนี้ยนะ
อืม
ไม่ตามใจกูหน่อยเหรอตัวเนี้ย งั้นเอาตัวนี้ก็ได้ กระเบนดึกดำบรรพ์ราคาหมื่นห้าประวัติมัจจุราชใต้ทะเลมีหางยาวคล้ายแส้พร้อมพิษโคนหางเป็นอาวุธ โห น่ากลัวเนี่ยจริงๆแล้วกระเบนนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ก็จัดเลย
แต่ว่าตัวนี้กูเคยเห็นแล้ว
กูยังไม่เคยเห็น
เหรอมึงยังไม่เคยเห็นไง
เออ
งั้นก็ ติดต่อสั่งซื้อที่อีเมลงั้นก็เดี๋ยวไปติดต่อเลยแล้วกัน คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการติดต่อไปที่อีเมลและได้ทำการสั่งซื้อกระเบนดึกดำบรรพ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาก็ได้แนบวิดีโอของกระเบนดึกดำบรรพ์มาให้ผมดูด้วยนะครับงั้นเราไปดูกันดีกว่าเฮ้ยเตยนั่นมันกำลังกินปลาวะน่ะ
เออ
ดูปากดิที่มันแง่มๆอ่ะ
อืม
และไอ้ตรงแบบไอ้ตรงเนี้ยของมันอ่ะไอ้สองข้างเนี้ยมันคือตาปะ
อืมน่าจะจมูกเอ้ย
หรอเฮ้ย
เฮ้ยน็อตทำอะไรอ่ะเอ้ย
ฮะ เฮ้ยระวัง กูเพิ่งเปลี่ยนน้ำให้ปลากระเบนเนี่ยคือปลากระเบนมันอยู่ในน้ำเค็มไม่ได้ไงมันต้องอยู่ในน้ำจืดเว้ยแต่ว่าเมื่อกี้ มันมีอีเมลส่งบอกว่าปลากระเบนมาส่งแล้วนะ
ก็ไปดูเลยดิปะ
งั้นไปกูก็รอมึงอยู่เนี่ยกว่าจะลงมา เฮ้ย ปลากระเบนดึกดำบรรพ์ด้วย
อืม
เอาไอ้เตยมาแล้วนี่ไง เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย กุ้งเหรอ
เออกุ้งอาหารมันเหรอ
ไม่รู้อ่ะ งั้นยกเข้าไปเลยปะ
เออยกเข้าไปก่อนเลย
หนักเหมือนเดิม อ๋อ กุ้งแช่แข็งเหรอมันกินกุ้งแช่แข็งไง
เออน่าจะใช่นะ
ดูดิ งั้นเปิดเลยปะ
เออเปิดเลย
หนึ่งสองเอ้า ไอ้เตย เฮ้ย มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
เออ
ทำไมมีสองตัว
แล้วตัวอย่างเล็กอ่ะ
หรือว่าเพศผู้กับเพศเมีย
เออ
มันให้เราอย่างมาอย่างละสองตัวเหรอวะ
อย่างละตัว
เอออย่างละตัว อะไรวะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยอ่ะ
ยกขึ้นมาดูดิ
ดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสั่นแบบนี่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 
เออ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 
เห็นปะ เอาไงอ่ะเอาไปใส่ตู้ที่กูเตรียมไว้เลยปะล่ะ
เออ
อืม อืม โอ้โห อะไรวะก็ตัวเล็กนี่ไม่ได้ตัวใหญ่นะ
อืม
เอ้ย โอ้
ให้ระวังตก
งั้นวางกับพื้นแล้วกัน ให้กูเทเลยเลยใช่
เออเทไปเลย
โอ้โห
อ้วนมึงเอาถุง
ว่าเอากรรไกรมาตัดดีกว่า
เออเอาถุงมันอ่ะใส่ลงข้างในแล้วก็กรรไกรตัดเลย
เอองั้นกูดูกูไปเอากรรไกรก่อน เฮ้ย อะไรวะก็ไม่ได้ตัวใหญ่นี่หว่าเตย
อืม ไปแกะออกเลย
ฮะ เออ
จะได้รู้ไงตัวใหญ่เปล่า
งั้นกูตัดเลยนะ
เออ ปล่อยเดียงดีปล่อยลง
ลงมาปะเนี่ยเฮ้ย ดูดิ โอ้โหตัวไม่เห็นใหญ่เลย
ตัวนิดเดียว
ตัวนิดเดียวเองในรูปตัวแบบออกจะดูใหญ่
เออ เอาเท
หางมันเนี่ยนะที่เขาบอกมีพิษอ่ะ
เออ
ใช่ป่ะตรงเนี้ย
เออเทอีกตัวเลย
ตัวมันนิ่งๆว่ะ เอา
ค่อยๆปล่อยมัน เออ เออเดี๋ยวมันก็ว่ายออก
จะว่ายออกป่ะอุ้ย
อุ้ยระวัง
เชี่ย
ทำไมมันกัดมึงเหรอ
เปล่า
มาแล้ว โอ้
โห ดูตัวมันดี มันไม่ค่อยว่ายเลยว่ะ
อืมนิสัยมันอยู่ตามนี้แหละ
หรอ
มันไม่ว่า
งั้นเราลองให้อาหารมันดูไหม
เออลองให้อาหารมาดูดิ
ระวังด้วยมันลื่นพื้นอ่ะ หืม
เหม็นไหม เออ บี้ให้มันนิดเดียวก็พอแล้วมั้ง
เฮ้ย ลองให้นะ
อย่าอย่าให้เยอะ
อุ้ยเยอะไปปะ
เยอะไป
หูเยอะเกิน อะไรวะมันแข็งนะดิ
เอาหกอีก
ที่ มันต้องไปละลายน้ำก่อนนะเนี่ย โอ้โห ดูดิ ให้เยอะไป
โอ้โห ให้เป็นก้อน
เฮ้ยแต่มันกินปะดูดิ เฮ้ยมันกินไวเตย ไอตัวนี้นิ่งเลยเหรอ
เออ
โอ้โห อย่างนี้ต้องเปลี่ยนน้ำอีกไหมเนี่ย
ดูดิ โอ้เห็นไหมกูบอก
เฮ้ยดูดิเอามันจะหลบเหรอ
กูบอกมึงแล้วมันใหญ่ไป
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนมันกินว่ะ
มันกินปะลองดูมันดิ ไอตัวนี้นิ่งเลยเว้ย
เออมันไม่หิวหรอมั้ง
เออ ดูตัวนี้เป็นไงมันกินปะ
กินอยู่นะเหมือนกินนะ
นี่ไงไม่เคยเห็นเห็นซะ
อืม
ตัวมันเป็นอย่างเงี้ย โหลและให้ซะเยอะด้วย
อืมแล้วไงกับมันต่อทีเนี้ย
ไม่รู้อ่ะคิดอะไรไม่ออกเลย งั้นขึ้นไปนอนก่อนไหมล่ะ
เออ ก็ตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วกัน
เออตั้งกล้องทิ้งไว้ดูพฤติกรรมมัน นี่มันกินอยู่ไหมเนี่ย
กินอยู่ละมั้ง ตัวมันสั่นๆกระพือกระคือ
รอ โอ้โหแล้วกูให้เยอะด้วยเฮ้ยเมื่อกี้กุ้งอยู่ตรงนี้ฟุบหายไปเลย
อืม
ดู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 มันมาแนวใหญ่แล้ว เป็นไง นี่นี่นี่อุ้ยอุ้ย
ยุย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 
เดี๋ยวดูช็อตตรงนี้ฟุบหาย
เออมันกินว่ะ
เฮ้ย ปากมันจะอยู่ข้างล่างใช่ไหม
เออ
เออ ขึ้นนอนเลยไหมล่ะ
เออปะ
ไป ค่อยว่ากันอีกทีนึง
นอนไม่หลับเลย ลงไปเล่นกับปลากระเบนหน่อยละกัน เฮ้ย ตาแดงก่ำเลย อีกตัวกำลังว่าย ดู ทำไมมันนิ่งอ่ะ แล้วหัวทรายทำไมไม่มีออกซิเจนออกมา เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อะไรอ่ะปลั๊กก็เสียบอยู่นะ พังเหรอ ต้องรีบไปเอาอันเก่ามาเปลี่ยนให้มันก่อน อันเก่าเอาไว้ตรงไหนวะ อ่ะนี่ไง โอ้โห ไฟจะดูดไหมเนี่ย เช็ดก่อน โอเค เขาปรับจูนนิดหน่อย น่าจะโอเคแล้วนะ ดีนะเราลงมาเห็นเนี่ย ถ้าไม่ลงมาปลาตายแน่ๆเลยออกซิเจนไม่ทำงาน ขอเล่นด้วยหน่อยสิ ขยับหน่อยได้ไหม นี่ โอเคแล้วล่ะเนาะ ปลั๊กในยัง โอ๊ย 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 โอ๊ย
เออ เออ เตย ลงไปดูปลากระเบนกันดีกว่า เตย เอ้า ไอ้เตย เตย อยู่ข้างล่างเปล่า อะไรวะ ไอ้เตย อยู่ข้างล่างปะเนี่ย เอ้า เฮ้ย ไอ้เตย เป็นไรเนี่ย เอ้า ทำไมตัวมันเปียกอ่ะ เฮ้ย เอ้า อะไรวะ ทำไมมีเครื่องออกซิเจนอันเนี้ยไอ้เตย ไอ้เตย